เมื่อผู้ที่ตายไปได้ทำบุญและบาปใดๆในโลกนี้แล้ว บุญและบาปนั้นแลจะติดตามเขาไปเขาย่อมได้รับบุญและบาปนั้นแน่นอนบุญและบาปนั้นจะติดตามเขาไปเหมือนเงาตามตัวเขาไปฉะนั้น หลังจากนั้นก็มีคำกล่าวต่อไปอีก สัทธายะสีเลนะ ปัญญายะ จาเคนะสุเตนะจูพยังตรงนี้จะเป็นยางบุญอย่างเดียว มีศรัทธา ถึงพร้อมด้วยศีลเจริญด้วยศีลมีศรัทธา มีจาคะคือรู้จักเสียสละทั้งวัตถุภายนอกและอารมณ์ที่ไม่ดีไม่งามภายใน สุเตนะแปลว่าสดับตับฟังบ่อยๆเพื่อจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้เป็นน้ำเป็นปุ๋ยรดให้มัน มีปัญญาเข้าใจโลกและชีวิตเพียงพอ จะถือเอาประโยชน์ของตนที่เกิดมาในโลกนี้ได้ นั่นหมายความว่าบุคคลนั้นจะเข้าถึงกระแส แห่งพระนิพพาน บาปเขาจะหมดสิ้นไปเหลือแต่ยางบุญ 75% จะเป็นยางบุญล้วนๆส่วนยางบาปของเขาหมดไปแล้ว จึงเรียกว่าโสดาบัน เขาจะเกิดมาอีกที่นี่ไม่เกิน7 ชาติ ยางเขากิเลสเขาหมดไปแล้ว 25% เป็นโสดาบัน ถ้าสามารถทำให้กิเลสหมดไปความทุกข์หมดไป 50% เป็นสกิทาคามี ถ้าให้มันหมดไป 75% เป็นอนาคามี ถ้าให้ยางหมดสิ้นไป 100% จบเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นพวกเรามานี่มาพยายามสร้าง ละยางบาป พอกพูนยางบุญไว้ก่อนปลีกยังไม่กล้าขายังไม่แข็งอินทรีย์ยังไม่พร้อมที่จะชำแรกทั้งบุญและบาปสลัดทิ้งได้ ไม่มีทางเลือก แต่ยังมีทางแลก แลกเอาบุญทิ้งบาปไป ไม่ต้องเอามันทั้งสองอัน ตรงนี้ จะบอกให้เรารู้ว่าชีวิตเป็นอย่างไร ชีวิตคืออะไร